พิธาเองอยากจะ
ครับ
เน้นย้ำหรือรำลึกถึง
ครับก็คิดว่าเป็นบทเรียนที่เราไม่ควรลืมนะครับเป็นบทเรียนที่เราไม่ควรลืมว่า
ไม่ต่ำค่ะหัวหน้าค่ะ
ว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่นี่เมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยมันไปได้ไกลมากถึงขนาดไหนเพราะฉะนั้นพวกเราในฐานะนักในฐานะในรุ่นปัจจุบันเนี่ยต้อง ถอดบทเรียนจากจากจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ อย่าง หก ตุลาเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเป็นไปไม่ได้อีกในสังคมไทยนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์ เราไม่ควรที่จะรวมแต่ว่าควรจะตั้งใจที่จะ ศึกษาและทำความเข้าใจมันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พี่ทีมเองแล้วก็พี่ต่องเองเป็นหนึ่งในคนธรรมศาสตร์ มีความผูกพันอะไรกับเหตุการณ์หกตุลาบ้าง
ของของผมเรียนตามตรงว่าเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่เรียนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามฟุตบอลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลักฐานที่มีเพิ่มมากขึ้นที่ทำให้เรา แล้วก็ได้เห็นมุมมองที่แตกต่างแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันมี โครงสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้เราพยายามทำให้เราไม่สามารถที่จะ เข้าถึงหรือทำพยายามที่จะทำให้เราลืมเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องการที่จะมาทดแทนด้วยความว่างเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วในฐานะที่เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์เนาะแต่พอ สี่ ปีที่ผ่านมาก็มีการพยายามศึกษามีความที่จะสาประวัติศาสตร์แล้วก็สอบหาข้อเท็จจริงเพราะว่าจนถึงเวลาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีบทสรุปว่าสรุปแล้ว accountability หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่มีคำตอบให้กับสังคมแล้วก็คิดว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์รุ่นนี้ เข้าถึง ความจริงที่มีคนพยายามจะปกปิดมาตลอดมากกว่ารุ่นผมเยอะ
ค่ะแต่ว่า สี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็ปีนี้รัฐบาลนะที่มาจากการเลือกตั้งเองแต่ว่ามันก็อาจจะยังคงมี หลายอย่างที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่เกิดกับพรรคก้าวไกลหรือคุณพิธาเองมันจะสะท้อนอะไรถึงประชาธิปไตยที่เราคาดหวัง
ผม ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลไม่ได้สำคัญแล้วก็ยังคิดว่าพรรคก้าวไกลก็ยังพยายามพยายามทำงานเพื่อที่จะเห็นเหตุการณ์แบบ หก ตุลาเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเป็นไปไม่ได้เลยในสังคมไทยนั่นก็คือการยื่นพรบนิรโทษกรรมเมื่อสองวันแล้วที่หัวหน้าได้ยื่นเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเป็นการถอนฟืนออกจากกองไฟไม่ไม่ให้มีโอกาสที่ทำให้เกิดความแตกแยกที่ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นสักทีหนึ่งก็หวังว่าจะเป็นการให้เกิดการเสาะหาข้อเท็จจริงมีความรับผิดรับชอบแล้วก็ในที่สุดสังคมก็จะเกิดความยุติธรรมแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้สักทีหนึ่ง งานใหม่ๆเยอะมากขึ้นพอสมควรนะครับได้เกษตรมาได้เรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเศรษฐกิจมากขึ้นก็จะ ช่วยกันโค้ชครับคุณมีคุณสิริกัญญาก็ไม่ไม่ได้เป็น หัวหน้าก็ไม่ได้เป็นก็สามสี่คนคงจะคอยช่วยดูอยู่ห่างๆตามที่เขาต้องการ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็เป็นรองประธานในในกรรมาธิการต่างๆมาก่อนแล้วพอมาเป็นประธานในคราวนี้ก็คิดว่า ได้เยอะมากที่
ในเรื่องอะไรปัญหาความไม่เข้าใจอะไรต่างๆภายในพรรคไหมคะ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเราอยู่ในระบบประชาธิปไตยและระบบพรรคการเมืองนะครับก็อนุญาตให้มีความคิดเห็นที่เห็นต่างได้โดยใช้เวที การประชุมสสทุกวันอังคารนะครับเป็นเป็นพื้นที่ในการหารือกันก็เป็นไปในตามกระบวนการก็เมื่อมีความเห็นอาจจะไม่ตรงกันก็ใช้ที่ประชุมก็คุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็ไปกันต่อแต่ว่ามันหลายเรื่องเนี่ย มันเป็นในระบบรัฐสภาเนาะครับมันก็มีการเจรจามี negotiation อะไรกันซึ่งก็เป็นไปตาม การแบบนั้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราโฟกัสในสิ่งที่ เราได้มาแล้วก็ทำสิ่งที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเท่า ครับตอนนี้มันเป็นปีแรกก็ตัวเลขเป็นอย่างนี้แต่ว่าอีกปีสองปีเนี่ย ของ ฝ่ายค้านนะครับของบรรยากาศที่ดีในการทำก็เป็นอย่างที่เห็นแต่ว่าผมก็คิดว่าประชาชนไม่ได้เสียประโยชน์อะไรแน่นอนครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้อาจารย์ภูมิธรรมได้ชี้แจงเรื่องแนวทางการแก้กรรมการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญแล้วค่ะสองประเด็นที่เรายังคลางใจอยู่อะค่ะ เคลียร์แล้วหรือยังคะแล้วจะเข้าร่วมได้ไหมคะ
ในในมุมของผมที่อยู่นอกสภาและตามดูเนี่ยผมกลัวว่าอย่างที่กรรมการที่มีการศึกษามาหลายเรื่องนะครับแล้วก็มีหลักการที่มันออกมาแล้วอย่างที่เราได้พูดออกไปว่าก็อยากจะให้มาจากการเลือกตั้งจากสสรแล้วก็แก้ได้หมวดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีการพูดคุยมีคณะกรรมการตั้งแต่ปีหกสองมั้งถ้าไม่ใช่หกร้อยกว่าหน้าหรืออะไรอย่างนั้นที่ทำมาแล้วกลัวว่าคณะกรรมการนี้ถ้าจะให้พูดตามอย่างที่คนที่ถามกระทู้เลยว่าคุณไอติมเนี่ยก็กลัวว่าคณะกรรมการจะมาย้อนหลักการ คณะกรรมการจะมาย้อนหลักการในสิ่งที่เราพูดคุยกันมาตลอดแล้วกระบวนการที่การทำมาก็กลัวว่ามันจะกลายเป็นการกระทำที่ทั้งประวิงเวลาล่าช้าด้วยนะครับแล้วก็ทำให้หลักการที่มันเป็นฉันทามติออกมาแล้วเนี่ยมันมันย้อนกลับไปผมก็เลยคิดว่าไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ที่สังคมไทยต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่เป็นหกวันที่หกตุลาอย่างนี้ด้วย ครับ
อาจจะก็คงไม่มีการส่งชื่อ
ผมว่าก็ ถ้าถ้าให้คาดการณ์ผมคิดว่าสสส่วนใหญ่ในพรรคก็น่าจะยังเห็นเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ที่มีมติในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมคิดว่า คำตอบก็คงไม่ได้มีอะไรชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมยังยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีจุดยืนที่พร้อมจะสนับสนุนให้มีการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ใช้อำนาจของตัวเองเนี่ย จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับโดยโดยผ่านสสรที่มาจากการเลือกตั้งทางตรงดังนั้นเนี่ยเราพร้อมนะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าร่วมเป็นกรรมการนะครับเราก็ยินดีที่จะไปให้ความคิดเห็นหรือเสนอความคิดเห็นนะครับได้นะครับผมคิดว่า สิ่งที่น่าต้องพึงระวังสำหรับรัฐบาลนะครับผมคิดว่า ท่ามกลางความขัดแย้งแตกต่างทางความคิดนะครับ ที่ที่มีหลายขั้วนะครับแล้วก็ถ้าจัดการไม่ดีนี่ก็อาจจะมีแนวโน้มรุนแรงได้ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเมื่อมีอำนาจแล้วก็ต้องระมัดระวัง ควรจะใช้พื้นที่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ควรจะเปิดพื้นที่ให้กับทุกฝ่าย นะครับอันนี้สำคัญนะครับเปิดพื้นที่ให้กับทุกฝ่ายทุกความคิดเขาได้มีพื้นที่ปลอดภัย ในการเอาความคิดของพวกเขามาเสนอมามีส่วนร่วม สุดท้ายนะครับเสียงส่วนใหญ่ จะอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับทุกฝ่ายหรือทั้งหมดนะครับแต่อย่างน้อยทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมเขารู้สึกว่าพื้นที่ในการจะมาตกลงกันเนี่ยว่าเราจะ จัดระบบการเมืองกันยังไงเนี่ยทุกคนมีพื้นที่กันหมดไม่มีใครถูกกีดกันผมคิดว่าอันนี้สำคัญ ข้อเสนอของก้าวไกลเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของวิธีคิดที่ว่าเราควรจะออกแบบที่ไม่กีดกันกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมีพื้นที่ปลอดภัยในทางการเมืองให้กับคนที่เห็นแตกต่างกันและทุกคนยอมรับว่าเมื่อข้อยุติ ตามกระบวนการทางประชาธิปไตยเป็นแบบนี้ทุกคนไม่ได้ทุกอย่างอย่างที่คนเสนอไม่เป็นไร คุณได้พูดแล้วคุณมีพื้นที่แล้วและเสียงส่วนใหญ่สรุปแบบนี้เราทุกคนต้องยอมรับ อันนี้ต่างหากที่ที่สำคัญนะครับ ผมก็กังวลนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยไม่ควรจะมีท่าทีว่าใครก็ตามทีที่ต้องการที่จะพูดหรือเสนอความคิดเห็นจุดยืนทางการเมืองของตนเองหรือไปกันใหญ่คือยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้องกลายเป็นชนวน นะครับของความขัดแย้งหรือเป็นการเป็นตัวปัญหา อันนี้วันนี้เราพูดกันในวันที่หกตุลานะครับถ้าเราบอกว่า ถ้าเราพูดเหมือนรัฐบาลบอกว่าใครก็ตามที่ ยังยืนยันยึดมั่นในหลักการมากเกินไประวังจะเป็นชนวนความขัดแย้งนะครับผมว่าเสียใจน่าเสียใจมากงั้นผมก็ต้องบอกว่า เมื่อนะครับ วันที่หกตุลาคมสองห้าหนึ่งเก้านักศึกษาที่นี่นะครับ ที่ยืนยันหลักการที่ถูกต้องเป็นชนวนของความขัดแย้งใช่หรือไม่ ถูกไหม ผมคิดว่ากระบวนการต่างหากกระบวนการที่ ที่ ผนวก inclusive และผนวกเปิดพื้นที่ให้กับทุกความคิดเห็นและหาข้อยุติที่ทุกคนยอมรับกันได้แม้จะไม่ได้ทุกฝ่ายไม่ได้ตามความต้องการหมดอันนี้ต่างหากที่สำคัญในสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้อย่าผลัก ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีพื้นที่ยืนในทางการเมืองนี่คืออันตรายอย่าผลักให้คนที่ เสนอในหลักการที่ถูกต้องกลายเป็น คนที่เป็นชนวนของความขัดแย้ง นะครับ
ก็กำลังจะถามเหมือนกันว่าเดี๋ยวไม่เป็นห่วงเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลก็จะถูกมองเป็นตัวปัญหา แล้วก็พยายามเล่นเกมการเมืองอย่างกรณีนี้
ใช่ใช่ถูกไหมครับ เหมือนเหมือนเราคุยกันอะ เออเออสุภาพสตรีที่ถูกข่มขืนเป็นเพราะเขาแต่งตัวโป๊ ถูกไหมไอ้นี้มันมันไม่ใช่นะครับ นะเนี่ยผมผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่พึงระมัดระวังและควรจะเข้าใจเจตนานะครับข้อเสนอของก้าวไกลเราเราไม่ได้คิดว่าเอ่อ เราจะเสนออะไรที่มันหัวชนฝาและไม่ยืนอยู่ความเป็นจริงความเป็นจริงทุกวันนี้คือเรามีความคิดที่แตกต่าง ในทางการเมืองกันอย่างแหลมคมและ ขัดแย้งกันมาอย่างยืดเยื้อยาวนานอะไรกระบวนการอะไรที่ทำให้ทุกฝ่ายเลยนะครับรู้สึกว่าตัวเองมีพื้นที่มีที่ยืน ถ้าเราออกแบบกระบวนการทำทำรัฐธรรมนูญโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีนี่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองตั้งแต่แรกถูกกีดกันตั้งแต่แรกอันนี้อันตรายนะครับอันนี้อันตราย
วันอังคารนี้จะมีการพิจารณาเรื่องตำแหน่งของพรรคก้าวไกลที่ยังว่างอยู่ อาจจะให้เอ่อไปเปลี่ยนเป็นสัดส่วนของที่อื่นๆอะไรเงี้ยครับ
อะไรอะไรนะครับ
วันอังคารนี้ครับคณะกรรมการจะมีการพิจารณาเรื่องของ ตำแหน่งที่
อ๋อ ของรัฐบาลเรื่องรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับก็อันนี้คงขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับพรรคก้าวไกลได้ก็แสดงจุดยืนไปแล้ว
จะมีโอกาสเปลี่ยนกลับเข้าไปในคณะกรรมการ
ก็อันนี้คงขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของสสนะครับ
แต่ซิลมี
โอเคครับ
ท้าย
ไหนๆถามเรื่องการเมืองแล้วหนูถามเรื่องบันเทิงนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อครับ
เห็นเห็นแม่แม่ของคุณแอฟทักษอรโพสต์รูปบอกว่าโพสต์รูปกับพี่ทิมแล้วก็โพสต์รูปกับน้องนนกุลแล้วบอกว่าว่าที่ว่าว่าที่ทำไมมีสองคนว่าที่นี่คือว่าที่อะไร
นี่นี่คุณจะเปลี่ยนอารมณ์ขนาดนี้เลยแล้ว เออผมโพสต์อะไรนะครับผมยังไม่แน่ใจเลยครับ
เขาบอกแม่แม่เขามีอ่ามีรูปบอกว่าวุ่นจังใช่ไหม
แม่แม่ของแอฟทักษอร อ่าแล้วโพสต์รูปที่ถ่ายคู่กับเอ่อคุณพิธาแล้วก็น้องนนกุลแล้วบอกว่าที่ว่าว่าที่เนี่ยทำไมถึงมีสองคน แต่ว่าว่าที่ในที่เนี้ยหมายถึงว่าที่อะไร
อ๋อครับ อ๋อผมไม่แน่ใจจริงๆครับผมยังไม่ได้เห็นโพสต์เลยยังไม่ยังไม่กล้าคอมเมนต์นะครับก็เมื่อวานก็โฟกัสในการไปแสดงไปให้กำลังใจคุณแอฟแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวซะมากกว่าก็เลย ผมยังไม่แน่ใจว่าโพสต์อะไรเพราะว่าเมื่อวานกลับมาก็เอาลูกเข้านอนเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาที่นี่เลยยังไม่ได้ดู
แต่ว่าจะไม่ได้ไปเป็นว่าที่อะไรในบ้านหลังนั้นใช่ไหมฮะ
ข่าวเท่าไหร่ ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ซิลมันนาน